เวลานมัสการพระเจ้านะครับ บทเพลงวันนี้ขอบคุณพระเจ้า นำเราเข้าถึงพระนิเวศแห่งการนมัสการอย่างแท้จริง ผมชอบบทเพลงที่ชื่อว่าพักพิงในพระเจ้า เป็นบทเพลงที่บอกให้รู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา เวลาที่เรานมัสการพระเจ้านะครับ อยากให้เราใช้บทเพลงในการนมัสการพระเจ้าหรือการนมัสการพระเจ้าส่วนตัว เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าให้นึกถึงบทเพลงสักเพลงหนึ่ง ที่เราจะร้องเพื่อนมัสการพระเจ้าเป็นการส่วนตัว แต่ท่านอย่าร้องเฉพาะบางท่อน ที่มีความหมายในลักษณะเชิง ทด ท้อแท้ถดถอยเท่านั้น เพลงพักพิงในพระเจ้าเป็นเนื้อหาที่ดี เริ่มต้นด้วยการบอกถึง สิ่งที่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่จะมีความสุขเสมอไป บางครั้งก็มีความทุกข์ บางครั้งก็มีความเศร้า มีความสมหวัง ผิดหวัง แต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงเป็นที่พักพิงของเรา พระเจ้าทรงเป็นที่ช่วยเหลือของเรา อย่าลืมว่าพระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ แต่หลายๆครั้งครับเวลาเราเจอความทุกข์ความเศร้าเรามักจะร้องท่อนเดียวอะ ท่อนแรก เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดั่งโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิงแล้วก็บอกกับพระเจ้าพระเจ้าก็ผมกำลังมีความทุกข์เหลือเกินมีปัญหาเหลือเกินโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยด้วยเถิดเมื่อทะเลต้องพบมรสุมร้องอยู่ท่อนเดียวครับ ชีวิตก็เลยวนเวียนอยู่กับมรสุมที่แปรปรวน ชีวิตก็เลยยังตกอยู่ในความทุกข์ระทม ซัดไปเซมาเพราะอะไรครับ เพราะเราวนเวียนอยู่กับความทุกข์ความเศร้า แต่ความหวังใจของพระเจ้าในท่อนที่สองเนี่ยหายไป ร้องว่าไงเราร้องด้วยกันครับในท่อนที่สองหนึ่งสองสามแต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้ เอเมนท่อนที่สองนี้อย่าลืมร้องนะครับเพราะมันจะหนุนใจเรา แล้วร้องแต่ท่อนที่หนึ่งเดี๋ยวชีวิตมันวนเวียนอยู่กับพายุอยู่กับความเศร้าอยู่กับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ออกไปสักที พระเจ้าเห็นว่าเออเจ้าคงมีความสุขอยู่กับ พายุที่อยู่ในชีวิตของเจ้า งั้นก็เชิญรับพายุตามความเชื่อของท่านเถิด แต่จริงๆเราไม่ใช่หรอก เราอยากอะไรอยากหลุดจากพายุ ดังนั้นก็อย่าลืมท่อนที่สองนะครับ อย่าลืมว่า พระองค์เฝ้าดูเราอยู่ ขอเวลานี้ครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ตอบสนองต่อพระวจนะคำก่อนเราบทเพลงตอนนี้